ชิมไปร้องไปวันนี้เรามาพบกับเมนู หมูฮกเกี้ยนไข่เค็มทรงเครื่องครับ ออกแบบสูตรและก็ปรุงโดย Chef Hiansoon Thailand ท่านใดที่สนใจต้องการเมนูสูตรนี้ไปทำไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เพื่อนๆ สั่งไข่เค็มตรา Duck Family ของผม เพียงหนึ่งกล่อง ผมก็จะมอบสูตรให้ท่านโดยทันทีนะครับ เป็นไงครับ ดูน่าทานไหมครับ เมนูหมูฮกเกี้ยนไข่เค็มทรงเครื่องจาก Chef Hiansoon ชิมไปร้องไปไมค์สี่ทิศ วันนี้พบกับเพลงส่งใจครับ
ส่งใจไปหาขวัญตาคืนนี้ เหนื่อยไหม ขวัญใจคนดี คนที่พี่รอคอยอยู่ งานเหนื่อยยิ่งนัก อย่าพักซบตักชมตรู ส่งใจไปให้ยอดชู ให้รู้ว่าพี่ยังรัก ก่อนจากการดาน้ำตาร่วงพลอย จำจากรากแม่เนื้อกลอย กี่ร้อยปีพี่แน่นหนัก ด้วยใจรักจริงหวังพิงอิงแอบแนบพัก นวลเนื้อเมื่ออุ่นนุนตัก ยังรักภักดีไม่คลาย ไกล แสนไกลพี่ใจพี่ห่วงสาวใน มาแนบสวง อย่าห่วงจะควงชมชาย เพราะพี่มีดวง พุ่มพวงเพียงหนึ่งตรึง กาย ไม่ใช่ตาแล ง่ายง่าย ไม่ได้ไม่ได้ จริงๆ
รอพี่ตรงนั้นนับวันคอยรัก จะโทรรอวันพี่กลับ หลับฝันพลันสุขทุกสิ่ง ส่งใจให้น้อง เนื้อทองไม่ต้องประวิง อย่างอนนอนรอนิ่งนิ่ง รักจริงฉันส่งใจ มา
รับมาลัยน้ำใจ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณครับ ชาวสมาคมลูกทุ่งน่ารักทุกท่านเลยนะครับ
กับพวงละร้อยละร้อย
สัปดาห์ที่แล้วเราก็ไปร่วมงานทอดกฐินพระราชทานมา
ครับ
อบอุ่นมากเลยครับ ผมเกิดในช่วงที่ว่าเพลง สุนทราภรณ์กำลังดังนะช่วงอยู่ในท้องแต่พอผมเป็นเด็กเนี่ยเพลงลูกทุ่งดัง
อ๋อ
ผมก็เลยร้องลูกทุ่งได้นะ
อ๋อ ครับแจ๋วมากครับคุณพี่
พอเป็นหนุ่มเนี่ยก็มาสตริงเลย
แจ๋วกันนั่นแหละ
โอเค
ให้โย่งวิจิตรแก่คนเดียว
ขอบพระคุณพี่โยง ไกล แสนไกล พี่ใจเป็นห่วง กิ๊กใน ให้มาแนบสวง อย่าห่วงจะควงชมชาย เพราะพี่มีดวง พุ่มพวงอยู่หนึ่งถึงกาย ไม่ใช่ตาเล ง่ายง่าย ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆรอ พี่ตรงนั้นนับวันคอยรัก จะทอรอวันพี่กลับ หลับฝันพลันสุขทุกสิ่ง ส่งใจ ให้น้อง เนื้อทองไม่ต้องประวิง อย่างนอนนอนรอนิ่งนิ่ง รักจริงจึงส่งใจมา ดาดีดาดาดีดา
โอ้โหปรบมือดังๆสักนิดหนึ่งพวงมาลัยล้นคอจริงๆนะครับ
ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านและก็ครูบาอาจารย์ทุกท่าน
เอ่อ